สวัสดีครับ พบกับผม Blink Drive นะครับผม และวันนี้เราอยู่ในช่วง Blink Drive News นะครับ ด้านหลังผมเนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ มันเคยเป็นปั๊มน้ำมันมาก่อน มันก็ถูกทอร์นาโดถล่มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองที่ผมอยู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ก็นี่คือภาพความเสียหายที่เราสามารถเข้าถึงได้เนาะ คือถ้ามันมากกว่านี้ก็จะมีรั้วมากั้นแล้วก็มีทหารเดินผ่านไปให้เราเข้านะครับ เนี่ยเป็นจุดที่คนทั่วไปรวมไปถึงนักข่าวหลายๆสำนักเลยนะครับ มาที่นี่กันไม่ว่าจะเป็น CBNC Fox News แล้วก็ CNN นะครับได้มาถ่ายรวมกับผมตรงนี้เลยนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากทอร์นาโดที่มีความรุนแรงระดับ EF2 นะครับที่มาถล่มเท็กซัสก็มีคนตายจากทอร์นาโดลูกนี้ไปทั้งหมด 18 คนแล้วนะครับตามรายงานข่าวตรงนี้เลย แล้วก็คนบาดเจ็บเนี่ยมากเกินประมาณ 200 คนแล้ว ความเสียหายเนี่ยนับมูลค่าไม่ได้เลย คือแค่ตรงนี้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยรถยนต์เสียหายไม่ต่ำกว่า 20 คันละเท่าที่เราเห็นกันนี้รวมไปถึงรถโฟล์คสวาเกนที่อยู่ข้างหลังผมนี้ด้วยนะครับทอร์นาโดลูกนี้เนี่ยพัดรถที่อยู่ตรงถนนเนี่ยพุ่งเข้ามาข้างทาง แล้วก็เสียหายอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังของผมนี่ตรงปั๊มน้ำมันตรงนี้นะครับจะมีหัวจ่ายน้ำมันเชลต่างๆเนี่ยเทะไปหมดเลย แล้วมันมีหัวจ่ายตัวหนึ่งนะครับกระเด็นมาอยู่ตรงนี้เนี่ยคือหัวจ่ายหนึ่งใน 6 หัวจ่ายเนี่ยจะมีหัวจ่ายหนึ่งกระเด็นมันไกลถึงขนาดนี้เลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยหลังปั๊มน้ำมันไปอีกก็จะเป็นมินิมาร์ทนะครับตรงมินิมาร์ทตรงเนี้ยตรงมินิมาร์ทตรงข้างหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันแทบจะเรียกว่าทอร์นาโดมันฉีกมินิมาร์ททิ้งไปหมดเลย ฉีกจนแบบว่าไม่เหลือเค้าโครงความเป็นมินิมาร์ท <laughs> ให้เห็นเลยนะครับ มีส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าสร้างมาให้มันกันทอร์นาโดได้นะครับ ตามแหล่งข่าวที่บอกไว้ก็คือตรงห้องน้ำตอนที่ทอร์นาโดมาเนี่ยมีหนึ่งในผู้ประสบภัยเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเสียงแจ้งเตือนประมาณก่อน 30 วิก่อนที่ทอร์นาโดจะถล่มอ่ะบอกให้วิ่งเข้าห้องน้ำห้องน้ำในเท็กซัสนะครับมันก็จะสร้างเป็น tornado shelter ก็คือที่หลบภัยทอร์นาโด ซึ่งห้องน้ำจะเป็นส่วนแข็งแรงที่สุดในอาคารนะครับ แล้วปั๊มน้ำมันที่อยู่หลังผมนี้นะครับก็คือ AP Travel Center Gas Station นะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันเชลนะครับโดยที่จะอยู่ตรงเส้นถนน I-35 ตัดกับ Valley View ถนนตรงนี้นะครับ เมื่อวานผู้ว่าการรัฐแอบรอดก็มาที่นี่ด้วย มานั่งตรงนี้เลย มันจะมีรถตรงเนี้ยที่ผมเห็นเลยนะฮะจะเป็นรถ Flower Mound ซึ่งเขานั่งตรงนี้เลย แล้วเขาก็มาถึงสถานการณ์เร็วมาก ผู้ว่าการรัฐแอบบอดก็มาจัดการมาคุยว่าจะต้องทำยังไงบ้าง มีการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยยังไงบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลักๆเลยนะครับ damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกรถ RV รถ RV ก็คือรถพวกรถบ้านนะครับ เพราะว่ารถ RV เนี่ยมันจอดเต็ม National Park แถวนี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็รวมไปถึงข้างถนนด้วย ก็รถ RV ได้รับความเสียหายหนักที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็นบ้านเรือนคน ที่ถ้าเป็นที่ที่ได้รับความเสียหายแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือปั๊มน้ำมันปั๊มเนี่ยครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ทอร์นาโดลูกนี้นะครับผมมีความแรงระดับ EF2 นะครับระดับ EF2 เนี่ยก็ทอร์นาโดเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นระดับนะครับก็คือความเร็วประมาณ 65-80 ไมล์ per hour ไอ้ระดับสูงเนี่ย 65-80 ไมล์ per hour มันก็เทียบเท่าประมาณรถพุ่งชนนะครับขับรถประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพุ่งชนเราไอ้ระดับนี้เนี่ย ทำได้แค่รื้อหลังคาออกสร้างความเสียหายนิดหน่อยกับตัวบ้านนะครับผมระดับ 1 ถัดมาก็คือระดับที่ 85 ไมล์ per hour จนถึง 110 ไมล์ per hour อันนี้ระดับเกือบ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วระดับนี้เนี่ยสามารถทำความเสียหายให้กับบ้านเรือนคนได้ แล้วก็ทำความเสียหายเกี่ยวกับประตูบ้านประตูบ้านเริ่มไม่เหลือละถ้าเกิดโดนทอร์นาโดระดับนี้เข้าไปเนี่ยประตูบ้านหน้าต่างบ้านไม่เหลือแล้วนะครับระดับที่ 2 ก็คือระดับนี้ครับที่เราเจอณวันนี้เลยที่เจอเมื่อวันที่ 22 พฤษภาที่ผ่านมานะครับระดับ2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 111 ไมล์ถึง 135 ไมล์ per hour เทียบเท่ากับความเร็วลมประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันพัดทุกอย่างพุ่งชนอาคารพุ่งชนทุกอย่างหมดเลย แม้กระทั่งตัวรถเนี่ยเรามีB-roll ให้เห็นเลยว่ารถเนี่ยพุ่งมาอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ คือไกลมากอ่ะประมาณผมดูด้วยตาเปล่าน่าจะประมาณ 100 เมตรอ่ะจากถนนใหญ่ไปที่ทุ่งนา คือรถมันไม่น่าไปไกลได้เบอร์นั้นนะแล้วก็ทอร์นาโดระดับนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเจอทอร์นาโดระดับนี้ที่ประเทศไทยนะอาจจะเจอในสมัยที่เป็นพายุฤดูร้อนในปี 2532 ซึ่งเป็นปีนานมากแล้วประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นมาประเทศไทยไม่ได้เจอพายุรุนแรงอย่างนั้นมาอีกเลย แต่ทอร์นาโดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาทุกๆปีนะครับแล้วว่ามันจะ random เกิดในแต่ละรัฐนะครับในรัฐเท็กซัสทอร์นาโดที่เคยเกิดก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือทอร์นาโดระดับ EF4 นะครับเกิดในวันที่ 26 ธันวาปี 2015 นะครับฆ่าผู้คนไปทั้งหมดประมาณ 10 คนตอนนั้นทอร์นาโดเนี่ยเกิดอยู่ในช่วงแบบทางเหนือของรัฐเท็กซัสแล้วก็ถัดมาก็มาลูกนี่แหละครับแล้วก็ผู้ว่าการรัฐแอบอตก็เลยต้องมาเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆรอบนี้ฆ่าคนไปทั้งหมด 18 คน แล้วก็มีคนบาดเจ็บประมาณ 200 คน ความเสียหายยังไม่สามารถประเมินมูลค่าได้มีทั้งรถมีทั้งบ้านรถ RV ที่ได้รับความเสียหายรวมไปถึงเสาไฟด้วยนะครับประมาณนี้ครับ ก็สรุปจบกันไปประมาณนี้นะครับว่าทอร์นาโดเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นประมาณไหนนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยด้วยกันที่พาคนไทยมาดูทอร์นาโดกับตาด้วยนะว่าความเสียหายที่ทอร์นาโดเกิดขึ้นยังไงโดยแม้กระทั่งรถที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันพัดกระเด็นจากถนนเนี่ยลงมาเลยโดยที่ไม่ได้ชนด้วยนะอันนี้คือโดนลมพัดกระจุยกระจายลงมานะครับแล้วรถข้างหลังทั้งหมดเลยที่เห็นทุกคันนะครับ total loss หมดเลยตีเสียตีว่าประกันจะตีว่าไม่สามารถซ่อมแซมได้จะไม่ให้เงินประกันในการซ่อมก็คือตีเสียไปเลยนะครับก็ดูแล้วนะฮะว่ามูลค่าความเสียหายก็ค่อนข้างเยอะหนึ่งในนั้นก็จะมี ซุ้มทหารที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะก็จะเป็นซุ้มทหารที่มาช่วยเหลือประชาชนสำหรับคนที่ได้รับบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ยก็จะมีการเยียวยาให้กับประชาชนในละแวกนี้ด้วยนะครับมันก็เป็นหนึ่งในภัยธรรมชาติที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวผมที่สุดในชีวิตแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณแค่ 20 ไมล์เองประมาณ 32 กิโลเมตร ก็เลยขับรถมาถ่ายให้ทุกคนดูได้นะครับ ก็ถ้ายังไงแล้วรายการ Blink Drive ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้มันกว้างมากขึ้นในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะไปถึงเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆที่กำลังเข้ามาในจากอเมริกาไปสู่ทั่วโลก และรวมไปถึงข่าวสารในอเมริกาด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Drive นะครับทำสื่อดีๆอย่างนี้ออกมาให้กับผู้ชมทุกคนได้ดูอีกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กันเข้ามาได้ด้วยนะครับ ว่าอยากจะได้เจออะไรในอเมริกาอีก ถ้ามันอยู่ในเท็กซัสแล้วผมมีเวลาว่างตรงกันพอดี เดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้นักข่าวภาคสนาม Blink Drive ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ